สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายTomjokeนะครับ วันนี้ต้องมีวิธีการทำผัดคะน้าหมูชิ้นให้อร่อยเข้มข้นมาฝากกันนะครับ วิธีทำง่ายๆเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับ เรามาเริ่มจากเครื่องนะครับ เครื่องที่ใช้ผัดนะครับโจ๊กจะมีกระเทียมเม็ดนะครับ นี่นะครับ เอาลงไปบดก่อน ให้มันแตกๆนะครับ มันจะได้ไม่กระเด็นมาก อ่าจากนั้นก็จะเป็นโจ๊กจะใส่พริกลงไปสักสองเม็ดนะครับ เพิ่มความเผ็ดนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็กระเทียมครับ ใครจะโขลกละเอียดก็ได้นะครับ จะโขลกแค่พอแหลกๆก็ได้ครับ อ่าโจ๊กจะโขลกแค่พอแหลกๆนะครับ เสร็จแล้วโจ๊กก็จะใส่กะปิลงไปเล็กน้อย ประมาณช้อนชานะครับ โดยประมาณ อันนี้จะทำให้ผัดเรานัวมากๆนะครับ ถ้าเราใส่กะปิ แต่ถ้าใครไม่ชอบกะปิเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ผัดกับพริกกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยก็พอครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็ตักมาพักเอาไว้ เราจะได้เครื่องผัดมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตใช้มือนิดนึง อ่ะนี่เลย เดี๋ยวส่วนที่เหลือในครกเนี่ยเราจะทำน้ำล้างครกเอาไว้ใส่ในเมนูผัดเรานะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำซุปหรือน้ำเปล่าไปเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะได้ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยครับ โอเคครับผมกระทะเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปได้เลยนะครับโจ๊กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ แล้วก็เครื่องผัดนะครับ ที่เราโขลกเอาไว้นะครับ ผัดกับไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ ให้เหลืองหอมก่อนครับ ตอนนี้เริ่มเหลืองหอมแล้วนะครับ ก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ เนื้อหมูพยายามหั่นสไลด์ที่บางๆนิดนึงนะครับโจ๊กใช้เป็นอ่าพวกหัวไหล่สะโพกแบบนี้นะครับ ที่มันมีมันแทรกเล็กน้อยนะครับ อ่าพอผัดพอจนเนื้อหมูเริ่มสุกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ใส่คะน้าลงไปได้เลย ผัดให้คะน้าเริ่มสลดก่อนนะครับ อ่าตอนนี้คะน้าเริ่มสลดแล้วนะครับ ก็เราจะใส่น้ำล้างครกลงไปโจ๊กชอบทานเมนูผัดที่มันมีน้ำนะครับ ก็จะใส่เยอะนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่ให้น้อยลงนะครับ ปรุงรสชาติครับ ก็โจ๊กจะตัดหวานด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เป็นน้ำตาลทรายปกติเลยครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเพิ่มกลิ่นหอมครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับเมนูไทยๆต้องมีบ้างเพิ่มความหอม อ่า แล้วก็น้ำมันหอยครับ ประมาณสองช้อนนะครับให้ข้นๆหน่อย ซีอิ๊วดำนะครับนิดหน่อยเพิ่มสีสันครับ คราวนี้นะครับเราก็ผัดจนทุกอย่างเข้ากันสุกตามต้องการได้เลยครับ มาพอผัดมันจนทุกอย่างสุกสลดนะครับก็จะเป็นอันเสร็จครับ ผัดคะน้าหมูชิ้นใส่กะปิหรือว่าจะเรียกว่าผัดคะน้ากะปิก็ได้คะน้าผัดกะปิ หมูผัดกะปิใส่คะน้าก็ได้ครับเดี๋ยวตักใส่จานกันดูครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาออกมาจะประมาณนี้เลย สูตรนี้นะครับน้ำผัดจะข้นนัวมากๆนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดสามารถใส่พริกเพิ่มได้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆเด็ดมากฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ผัดคะน้าหมูชิ้น ใส่กะปิง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับเพื่อนๆทำทานได้แน่นอนหน้าตาออกมาแบบนี้เลยอัตราส่วนโดยละเอียดนะครับโจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปจดได้ครับใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรหรืออยากให้โจ๊กทำวิดีโอแนวไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ